ใช่ครับ สะท้อนมันเฟก เอาแล้วสู้เว้ย ดิ้นดิ้นดิ้น
เจ้าหน้าที่พาเข้าไปด้านในนะครับ
การนำตัวนายชัยพลเนี่ยค่ะมาที่สนปทุมวันเนี่ยตำรวจได้ทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็ตั้งแต่ช่วงเช้าครับก็มีการ ดำเนินการทำบันทึกการจับกุมนะครับแล้วก็ดำเนินการแจ้งสิทธิตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับหลังจากที่ เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนได้ดำเนินการทำบันทึกจับกุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำส่ง พนักงานสอบสวนนะครับให้พนักงานสอบสวนสนปทุมวันดำเนินการส่งตัวนะครับไปยังพนักงานสอบสวนท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับในจังหวัดที่ต่างๆที่เกิดขึ้นครับ
ยืนยันอีกครั้งได้ไหมฮะว่าการเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันนี้เป็นการถูกจับกุมหรือว่าเป็นการเข้ามอบตัว
เป็นเป็นการเข้ามอบตัวนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องการตามข้อเท็จจริงเป็นเรื่องการการเข้ามอบตัวนะครับในส่วนของเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเราต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับตามข้อเท็จจริงเป็นการติดต่อผ่านทนายมานะครับแต่ว่าในเรื่องของการติดต่อจะผ่านหรือหรือไม่ติดต่อผ่านก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับให้เป็นไปตาม หมายที่ที่เรามีอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกติครับ
มีเหตุผลอะไรฮะที่ทนายทนายตั้มพาลุงพลมามอบตัวที่ปทุมวันเนื่องจากเหตุมันเกิดที่มุกดาหารนะ
เอ่อยังยังยังไม่ได้ทราบนะครับในขณะนี้เองเท่าที่ทราบคือกำลังดำเนินการจัดทำเอกสารในการสอบสวนนะที่เกี่ยวข้องเช่นในเรื่องของบันทึกการจับกุมก็ดีนะครับเราคงต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการส่งตัวไปยังพนักงานสอบสวน ท้องที่ที่ที่เกิดเหตุต่อไปเพื่อดำเนินการสอบสวนต่อครับ
ในส่วนในส่วนของสิทธิ์ของผู้ต้องหาครับที่มีความพยายามจะขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับในตามสิทธิ์แล้วสามารถทำได้ไหมครับ
เป็นดุลพินิจพนักงานสอบสวนครับโดยคือโดยหลักการพนักงานสอบสวนก็จะดูนะครับว่าเมื่อมีการแจ้งข้อหามีการจับกุมมีการแจ้งสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องแล้วนะฮะก็คงจะดูพฤติการต่างๆมันมีเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับเราคงไม่สามารถตอบได้ครับ จริงๆแล้วในเรื่องของการปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าที่ตำรวจนะหรือว่าต่อหน้าพนักงานสอบสวนก็เป็นขั้นตอนในการดำเนินการอยู่แล้วนะครับในส่วนของผู้ที่มาพบพนักงานสอบสวนก็มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การหรือให้การอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับเจ้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่ในการดำเนินการทางธุรการการสอบสวนที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารต่างๆการบันทึกการแจ้งสิทธิ์นะครับแล้วก็ดำเนินการให้จัดการให้เป็นไปตามหมายครับ
สามข้อหานี้สามารถ ประกันตัวชั้นพนักงานสอบสวนได้หรือไม่ฮะ
เอ่อตอบไม่ได้ครับเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบครับตรงนี้เป็นเป็นดุลพินิจจริงๆนะครับคำถามที่สามารถตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ